นะ
เอาขอบคุณแฟนเพลงได้ไหมครับ
ค่ะ
แม่ครับถ้าแม่เดี๋ยวขอเรื่อยๆแม่ไม่ได้ถ่ายรูปนะ
เล่นคาราโอเกะ
เพลงแค่เพลง
แม่ไม่ได้
ได้ไหมครับ
เดียวเอง
ถ่ายรูปนะเอาขออีกเพลงเดียว
ขอเพลงเดียวครับลูกเนอะ
ของแม่ยังไม่ร้องเลย
ขอบคุณแฟนเพลง
ของแม่ยังไม่ร้องเลยสัก
แม่เอาเพลงอะไรกันแม่เล็กอะ แทนความคิดถึงอีกหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
กี่พัน
เอาวันนี้แม่
อ๋อ2,000เหมือนเดิม
สองสามงานแล้ว
เล่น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 กับเลยร้องสดไหม
เอาครับผม ร้องสดอ่ะร้องสด
สดจะร้องไงนะ
อ่ะควักสิครับไม่ใช่
แม่เลยนู
ขึ้นยังไงครับเนี่ย ขึ้นสูงไปนะไปถึงฟังไปไม่ทัน ไปไม่ถึง
ขอบคุณแฟนเพลงครับ ขอไฟอีกรอบได้ไหมครับขอไฟอีกรอบได้ไหมฮะ
ขอ กราบ ขอบคุณ
ที่
ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟน เพลง ผมแสนชื่น ใจ หายวันเว เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ
ขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยครับ
น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำ
อันนั้นอันนั้น
ไปอย่าง อันนั้นเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่
ใช่ไหมครับ
คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
เราบอกว่า น้องนันรักแม่แม่ทุกคนสิครับ
ครับ
เราลองพูดว่าน้องนันรักแม่แม่ทุกคนสิครับ สักหน่อยหนึ่งสักหน่อยหนึ่ง เขิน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 ไม่ยอมพูด
พูดเดียว
ครับผม
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณแก่เวลาครับ
วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณแม่ที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกคนครับรวมไปถึงวันนี้รวมถึงพี่ๆเพื่อนๆผมด้วยครับที่มา ร่วมงานในวันนี้แต่ไม่น่าจะกลับไปหมดแล้วครับตอนนี้ครับเนาะ รวมถึงพี่ๆทุกคนนะครับได้อยู่ส่วนด้านหลังครับขอบคุณมากครับวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดครับ ก็ขออภัยนะครับแม่ๆพี่ๆทุกคนทุกคนนะครับก็ผมก็ทำเต็มที่นะครับนะถ้าผิดพลาดนะประการใดขอกราบขออภัย ตรงนี้ด้วยนะครับเราขอบคุณมาในน้ำใจนะครับจากแม่ ทุกๆบ้านนะครับทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะมาตรงนี้หรือไม่ได้มาครับที่ส่งมาทางออนไลน์นะครับน้องฝากด้วยมาครับที่รับชมนะครับทางไลฟ์สดด้วยครับทางบ้านครับบางคนก็ อยู่ไกลนะครับไม่สะดวกมาครับเนาะก็ขอบคุณมากมากครับที่มา ร่วมงานในวันนี้ครับนะฮะก็ด้านหลังของเรานะครับต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่มันเป็นกำลังสำคัญกำลังใจ ไม่ขอทุกๆคนนะครับนะครับไม่นะครับถ้าผมคนเดียวครับผมไม่สามารถสร้างมาได้ขึ้นมาแน่นอนครับ สนามบอลแห่งนี้นะครับเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะกำลังใจ แฟนเพลง จากทุกๆคนนะครับนะฮะแล้วก็ ขอบคุณนะครูวาวนะฮะครูอยู่นะครับ ผมครับครูโอ้อย่าน้อยใจนะครับผมแค่เรียนไปนิดเดียวครับครู
ขอเสียงปรบมือให้ครูเอาหน่อยครับ
อันนี้ก็คือคุณครูที่พาผมนะฮะ
ครับผม
หายผมมีในวันนี้ก็คนแรกก็ว่าได้นะครับนะถ้าไม่มีครูวาวคงไม่มีอะไรในวันนี้นะครับนะ
เอาเลยเอาเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ก็ขอบคุณมากครับนะ จริงแล้วเราร่วมสู้กันมานานมากนะครับจากนี้เราจากเมื่อก่อนเขาเป็นครูผู้ช่วยตอนนี้เขาเป็นรองผอ.แล้วครับ ครับรู้ว่ามันนานแค่ไหนครับผมนะเป็นรองผอที่ไหนครับโรงเรียนเจดีโคนะครับผมนะครับผมอีก2 ปีนะอีก2 ปีได้ขึ้นผอใช่ไหมครับโอ้3 ปีนะครับ ทำไมไม่ปีเดียวล่ะครูจะเป็นอะไรก็3 ปีรองผอเนี่ยครับ
อยากทำบุญทำกับครูวาวได้นะครับโรงเรียนเจริโคนะครับเกิดนักเรียนบนดอยนะ
ครับผม ครับ มีงานบอลอะไรครับเรียกใช้ได้ครับรับเต็มที่ครับรับใช้ทุกคน ครับผมขอบคุณครับวันนี้ก็ แล้วก็สำคัญนะครับขอบคุณนะแม่ ขอบคุณแม่เอนะครับนะตอนนี้ก็เจ็บขาไม่ได้ครับนะ ที่ต้องขอบคุณเพราะว่าหน้างานเวลาผมไปที่งานที่ไหนขอบคุณแม่เอแม่ทุมนะฮะสองคนนะเวลาผมไปร้องที่งานที่ไหนผมจะฝากแม่มาด้วยนะครับมาดูช่างที่ไหนวันนี้ช่างไปถึงไหนแล้วนะครับสนามบอลนะฮะนะขอบคุณด้วยครับที่ ช่วยดูแลหน้างานแทนนะครับ ขอบคุณใครครับเนี่ย ครบยังครับ <laughs> ครับก็
แม่วันดี
นะฮะ
แม่วันดีทำอะไร
นะครับ ผมดีใจนะครับดีใจที่ทุกวันนี้ ผมยังมีแม่ที่คอย support นะครับคอยรักและให้กำลังใจผมอยู่ทุกวันนี้ครับจริงๆนั่นเป็นเป้าหมายของผมผมคิดว่า ปี2อาทิตย์นะ2 ปีผมคิดว่าน่าจะไม่มีใครอยู่กับผมละตอนแรกครับ
อยู่
ซึ่งก็มีคนมาจากโค้ชผมเสนอว่า เดี๋ยววันนึงเขาก็ไปครับ ครับ แต่ว่าจริงๆก็ทำใจไว้หมดแล้วแหละนะว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า มันผ่านไป2 ปี ก็มองว่าเอ๊ะไม่ยังอยู่
อยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม
3 ปียังอยู่4 ปียังอยู่5 ปียัง
เยอะขึ้นด้วยนะเยอะขึ้นด้วยนะ
ผมเชื่อว่ายังมีคนที่เยอะขึ้นมันมีคนที่หายไปมันมีคนที่เข้ามาครับตรงนี้นะครับก็ขอบคุณมากตรงนี้ครับนะผมบอกแล้วว่าระยะทางมันเป็น พิสูจน์การเวลาพิสูจน์คนครับวันนี้ผมเชื่อว่าคนทุกคนที่อยู่กับผมตรงนี้ ทุกคนรับผมได้ที่เป็นตัวผมแน่นอนครับว่าผมจะเป็นยังไงผมเชื่อว่าทุกคนรู้หมดนะครับผมเป็นคนยังไงครับนะบางมุมก็ <laughs> บางมุมนะผมว่าอาจจะน่ารักบางมุมก็อาจจะไม่น่ารักนะครับตรงนี้ก็ผมเชื่อว่าทุกคนรับได้ถ้าผมไม่รักก็ผมไม่อยู่ผมถึง6 ปีทุกวันนี้แหละครับนะครับขอบคุณมากเลยครับ
7 ปีแล้วครับ7 ปีแล้วครับ
อันนี้7 ปีแล้วครับ
7 ปีแล้วครับ
7 ปีนะครับที่อยู่ด้วยกันครับยังไงก็อยากให้แม่ๆนะครับ อยู่ด้วยกันอย่างนี้นานๆนะครับวันใดวันหนึ่งถ้าผมไม่ได้ร้องเพลงอยู่ตรงนี้ผมอยากให้แม่ๆอยู่กับผมแบบนี้นานๆนะครับอยู่แบบเป็นครอบครัวอยู่แบบมาให้กำลังใจมาหามาเที่ยวหากันนะครับสถานะเราอาจจะเป็นเหมือนครอบครัวหนึ่งที่ ครอบครัวอนันต์ผู้ที่ใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตลอดไปนะครับ นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะครับนอกจากขอบคุณจริงๆนะถ้ามีอะไรมากกว่าขอบคุณผมอยากให้แม่มากเลยแต่ว่าผมทำไม่รู้จะทำยังไงครับก็นอกจากขอบคุณแล้วก็รักแม่ทุกคนครับที่รักผมนะครับที่
ถ่ายรูป
support ผมได้ที่ทุกวันนี้นะครับนะก็ยังไงก็ใครมาเที่ยวมาแถวนี้ก็ ยินดีครับยินดีมาเที่ยวหาครับที่สนามบอลแห่งนี้ได้เลยนะครับเป็นสนามบอลของทุกคนของแม่ๆทุกๆคนของทุกๆคนที่มาร่วมงานวันนี้แล้วก็อยู่ทางบ้าน ครับ เดี๋ยวนะครับน้องวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณพวงมาลัยสวยๆจากแม่วันดี
ใช่ครับ ต้องบอกว่าทุกวันนี้นะครับก็มีแม่มากลุ่มเนาะก็คืออย่างนี้ครับ เรื่องของพวงมาลัยเนี่ยจากเมื่อก่อนที่ตรงนี้มันพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับนะ เมื่อก่อนนี้มันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับนะก็คือต่างคนต่างทำอย่างเงี้ยครับเนาะจากนั้นมันก็ออกมาผมจำได้เลยเมื่อก่อนเนี่ยใช้ไอ้เทปเลยนะไอ้กาวเทปอ่ะโอ้โหผมไปแกะช่วงแรกผมแกะเองนะครับ ช่วงแรกผมแกะเองผม เชื่อไหมครับผมร้องเพลงเสร็จปุ๊บผมกลับไปครึ่งวันเนี่ยผมแกะมาอะไรครับตื่นเช้ามา การประมาณปีหนึ่งได้ครับหลังจากนั้นมาก็เลยเปลี่ยนระบบใหม่ครับแล้วก็ ส่งไปที่แต่ละกลุ่มเนาะ นะครับแล้วก็ให้แม่วันดีเป็นคนทำแล้วก็แม่แต่ละกลุ่มนะครับเป็นจะมี ของแต่ละบ้านที่รับทำอยู่ครับเดี๋ยวก็ขอบคุณทั้งแม่ๆที่คนให้ด้วยแล้วก็แม่ที่ทำด้วยนะครับเนาะทุกๆคนด้วยครับตรงนี้ก็ขอบคุณในความ ร่วมมือช่วยกันนะครับเพื่อผมคนเดียวนะครับนะผมก็ดีใจมากตรงนี้นะครับ
ประชาสัมพันธ์
ครับไหมครับ
ที่19ที่เขาค้อยด้วยนะคะของแม่
ก็ อะไรนะ ดีใจครับโอ้ดีใจเหมือนกันนะแม่นะครับนะถ้าสิ่งใดที่ผมทำผิดพลาดไปสิ่งใดที่ผมทำไม่ดีหรือว่าทำให้แม่เสียใจผมกราบขออภัยตรงนี้นะครับกราบขออภัยด้วยครับ
สาธุไม่ใช่นะ
นะครับ สาธุอะไรเนี่ย เฮ้ย นะครับ
เหมือนคำอธิษฐาน
นะเนาะ นะครับ
แม่กินแล้วลูก
มีงานที่ไหนต่อไหมครับ
นะจริง
มีงานที่ไหนต่อไหมจากนี้
จากนี้เหรอครับ น่าจะไม่มีนะครับ
เดือนหน้าเดือนหน้าเดือนหน้ามกรา
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวค่อยบอกทีน้องจากนี้ผมจำไม่ได้ครับตอนนี้ครับ
อ๋อจำไม่ได้นะครับ
ครับ นะแล้วหลังจากนี้ผมต้องเคลียร์สนามตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ
อ๋อ
แต่วันนี้ตั้งใจครับวันนี้ผมตั้งใจจริงนะอยากให้แม่ๆได้มาเที่ยว
งาน ครับ
หาแล้วก็มาได้มาดูความสำเร็จนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับความสำเร็จตรงนี้ มันเกิดจากฝีมือของเราทุกคน
ครับ
มันเกิดจากกำลังใจของแม่ๆที่มอบให้กับผมแล้วผมก็สร้างตรงนี้มันขึ้นมา
ใช่สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นั่นคือมันก็ได้เห็นเป็นรูปร่างตรงนี้ขึ้นมาตรงหลังของเราด้านหลังของเรานะครับขอบคุณแม่ทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม แม่บอกว่าวันที่19ไปเขาค้อ แม่อีสาน ครับผม ไป